พระพุทธธรรมนั้นคอยย้ำเตือนเสมือนตำรา เป็นแรงศรัทธา ชาวพุทธทั่วลา มานับพันปี ทุกคำสั่งสอน ทุกบททุกตอนสะท้อนชีวี สิ่งไหนชั่วดี นั้นมีบ่งชี้ตามวิธีแห่งธรรม อย่าไปยึดมั่น อย่าไปถือมั่น มันปล่อยวางใจ ถูกผิดอย่างไร เตือนสติให้ อย่าไปถลำ กิเลสตัณหา ปล่อยวางเถิดหนา พาใจจดจำ เตือนสติย้ำ หลีกหนีจากกรรม อย่าถลำลึกใจ สัจธรรม นั้นคือความจริง เป็นสิ่งย้ำเตือน ไม่ให้ลืมเลือน เตือนสติตน อย่าล้นงมงาย คนเราทุกคน นั้นหนีไม่พ้น เตือนตนเตือนใจ เกิดแก่เจ็บตาย นั้นไม่มีใคร หนีไปได้สักคน เกิดมาตัวเปล่า ไม่ได้หอบเอาอะไรติดตัว ถูกผิดคิดชั่ว ล้วนเกิดจากตัว มัวแบกมัวขน อย่าคิดโทษใคร เพราะคนใจร้าย ก็คือใจตน จิตใจมืดมน ท่วมท้นด้วยจิต หวังในฤทธิ์อภิญญา ถึงวันสิ้นใจ เจ้าไปแต่กาย คล้ายกับวันเจ้านั้น มา